รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกรับฟังได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพจากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
มะลิจอมแก่นตอนมะลิขอบคุณ
ที่หน้าบ้านมะลินั่งเล่นตุ๊กตาใกล้กับปู่ที่ยืนรดน้ำต้นไม้ มีบอลลูกหนึ่งกระเด็นเข้ามาในบ้านและกลิ้งไปหยุดที่เท้าคุณปู่ คุณปู่หยิบลูกบอลขึ้นมามองซ้ายมองขวาหาเจ้าของ
บอลของผมเองครับ ขอคืนได้ไหมครับ
ได้สิลูก
คุณปู่เดินเอาลูกบอลไปให้เด็กผู้ชายที่ยืนรอนอกรั้ว
ได้บอลคืนแล้ว ว้าว
เด็กชายรับลูกบอลจากคุณปู่แล้ววิ่งจากไปโดยไม่กล่าวคำขอบคุณ
คุณปู่อุตส่าห์เอาบอลไปให้ ไม่เห็นขอบคุณสักคำ เชอะ
พี่เขาคงรีบไปเล่นมั้ง ก็เลยลืมนะลูก
บอลลูกเดิมตกเข้ามาในบ้านอีกครั้งและตกข้างๆมะลิ
เก็บบอลให้หน่อยครับ
มะลิเดินถือบอลไปให้
ตะกี้ไม่เห็นขอบคุณเลย คราวนี้ต้องขอบคุณละก่อนนะ ถึงจะคืนบอลให้
เด็กชายมองไปที่บอลรีบคว้าและหนีไปอย่างเร็ว
นี่หยิบซะเลย ไปละ
โหนิสัยไม่ดีเลยอะ
ที่ถนนหน้าบ้านมะลิเด็กชายเล่นเดาะบอลอยู่คนเดียว เขาหม่งบอลและเตะบอลจนลูกบอลเข้ามาตกในบ้านมะลิอีกครั้ง เด็กชายทำหน้าตกใจ เด็กชายมองผ่านประตูรั้วเข้ามาเห็นหมาน้อยกำลังเล่นบอลอยู่ มะลิก็เห็นหมาน้อยเล่นบอลอยู่เช่นกัน
มาน้อย มาน้อย มานี่ มานี่
หมาน้อยหันมามองเด็กชายแล้ววิ่งไปหาที่ประตูรั้ว มะลิมองตาม
เอาบอลมาให้ฉันทีสิ
หมาทำหน้าสงสัย
ได้ปะ
เด็กชายนั่งยองๆแล้วชี้ไปที่ลูกบอล
โน่นน่ะ ลูกบอลอยู่โน่น ไป ไปเอาบอลมาให้ฉันที ไปเร็วไป
เธอก็ไปเก็บเองสิ
เฮ้ยหมาพูดได้เหรอเนี่ย
ไม่ใช่หมาพูด ฉันเองแหละที่พูด
เด็กชายตกใจหงายหลัง
เฮ้ย
ไม่เก็บให้แล้ว อยากได้คืนก็เก็บเอง
มะลิเดินไปเปิดประตูรั้วให้เด็กชายเข้ามาเก็บบอล พอประตูเปิดเจ้าหมาน้อยก็วิ่งออกจากบ้านไปอย่างเร็ว ระหว่างที่หมาน้อยกำลังวิ่งข้ามถนนก็มีมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งขี่มาอย่างเร็วหมาน้อยวิ่งตัดหน้ารถอย่างกระชั้นชิด มะลิหลับตาปีเมื่อลืมตาก็พบว่าหมาน้อยอยู่ในอ้อมกอดของเด็กชายแล้วหมาน้อยเห่าเหมือนเล่าเรื่องให้มะลิฟัง ย้อนภาพกลับไปขณะที่หมาน้อยกำลังวิ่งข้ามถนนและมอเตอร์ไซค์ก็ขี่มาเกือบจะชนหมาน้อยก็มีมือของเด็กชายอุ้มหมาน้อยขึ้นมากอดไว้และมอเตอร์ไซค์ก็ขี่ผ่านไปหมาน้อยเลียหน้าเพื่อขอบคุณเด็กชาย คุณปู่เดินถือลูกบอลออกมาจากบ้าน
มะลิขอบคุณพี่เขาสิลูก ไม่ได้พี่เขาช่วยไว้เจ้าหมาน้อยคงต้องโดนรถชนเป็นแน่ๆ
เออ
หมาน้อยยังเลียหน้าเด็กชายไม่หยุด
ดูสิ เจ้าหมาน้อยยังรู้จักขอบคุณเลย เราต้องรู้จักพูดขอบคุณคนที่ช่วยเหลือเรามีน้ำใจให้เรานะลูก
เด็กชายยื่นหมาน้อยให้มะลิ
ขอบคุณ
เวลาที่ขอบคุณจะต้องมองตา พูดด้วยเสียงดังฟังชัด และใบหน้าที่ยิ้มแย้ม
ขอบคุณมากนะ
มะลิรับหมาน้อยและยิ้ม
อ้าว นี่ลูกบอลลูก
เด็กชายรับบอลและยิ้ม
ขอบคุณครับ
คุณปู่จับไหล่เด็กชาย
คำขอบคุณเป็นคำที่ดี เป็นคำที่ไพเราะ อย่าอายที่จะพูดคำดีๆออกมานะลูก
ขอบคุณครับคุณปู่
ทุกคนยิ้มให้กันแล้วเด็กชายก็เดินจากไป มะลิยิ้มคุณปู่ยิ้มหมาน้อยก็ยิ้ม
คำขอบคุณเป็นคำที่ดี เวลากล่าวขอบคุณจะต้องมองตา พูดด้วยเสียงดังฟังชัด และใบหน้าที่ยิ้มแย้มนะครับ <laughs>